ครับก็กลับสวัสดีนะครับนานาเพื่อนๆสายตกทุกท่านครับพบกันอีกแล้วครับกับเราครับ GT Fishing Thailand สายตกแบบโง่ๆก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ผมอยู่ณคลองรังสิตฮะหมายดังตอนนี้ ตอนนี้คลองรังสิตปลานิลเข้าเยอะมาก แต่สำหรับผมมาสองรอบแล้ว ยังไม่เจอตัวนางฟ้าตัวนี้เลยนะ ก็วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งฮะที่เรามา ก็ไม่รู้ยังไง จะเจอตัวไหม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้นะ ก็ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนะฮะก็ฝากนาๆเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพราะเรามีคลิปใหม่ๆอยู่เรื่อยๆฮะตอนนี้เราลงคลิปเรื่อยๆฮะครับเนี่ยปลากินแล้วรู้สึกดีใจมากเลยก็เดี๋ยวขอวัดปลาก่อนครับ ไปชมกันครับ ไปชมกันลืมบอกไปว่าตอนนี้ผมอยู่อ่าคลองรังสิตคลองสามนะครับ คือก็ไม่ได้ไปตรงเวิร์กที่นานาเขาลงเบ็ดกันที่ว่าดังๆในตอนนี้เลยนะก็คือคลองหกคลองคลองสี่คลองหกกำลังดังเลยตอนเนี้ยปลากินดีมาก มีนานาหลายท่านอ่าไปได้ตัวที่นั่นเยอะมากนะ แต่สำหรับผมผมคิดว่า คือด้วยความที่ว่าวันนี้ผมมาสายแล้วด้วยแหละผมตอนนี้ก็น่าจะประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว ก็น่าจะไปไม่ทันแล้วล่ะ ก็เลยลงหมายนี้ดีกว่าฮะก็เดี๋ยวลองดูกันว่าสำหรับหมายนี้จะเป็นยังไงบ้าง ก็สำหรับวันนี้นะฮะผมลงเป็นตะกร้อหน้าดินห้าคันนะครับ ก็เป็นหน้าดินสองตะขอนะห้าคัน ก็เดี๋ยวไปรับชมกันครับว่า วันนี้ตะกร้อหน้าดินผมจะทำงานกับเขาบ้างไหมอ่ามาแล้วครับตะเพียนไซส์สวยมีแต้มแล้ว แต่ยังไม่เจอนางฟ้านะ นางฟ้ามาที นี่ก็ว่าเดี๋ยวจะลองนั่งหลีเพิ่มอีกสักคันดูนะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นไงบ้างแต่ดูว่าวันนี้น้ำอาจจะไหลไม่ค่อยแรงนะ กับตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ผมมาได้ลงเบ็ดได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆอ่ะ สิบเอ็ดโมงครึ่งตอนนี้ก็ผมก็จะลงเบ็ดก็ประมาณสิบเอ็ดโมง นี้มาสายนะ ก็เลย ไม่อยากไป แย่งที่นานาเขา เพราะคนน่าจะเยอะแล้วล่ะ ตามพวกหมายดังๆอ่ะ ก็เลยมาลองนั่งนี้ดีกว่าตรงนี้ก็มีน้าๆนั่งอยู่ฮะแต่ห่างๆ ตรงที่ผมอยู่นี่คือหน้าโรงเรียนโชคชัยนะ ไม่เยอะ นาๆไม่แน่นไม่แน่นมาก แต่ว่ามันจะมี ท่อน้ำทิ้งอยู่อ่ะเอิญผมไม่เห็นนะตอนลงเมื่อกี้ ไม่ทันดูว่ามีท่อน้ำทิ้งอยู่นะ ก็มีน้ำดำๆออกมาอยู่ แต่ก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับเพราะอย่างน้อยๆมีแต้มหนึ่งแล้ว ก็คือไม่แห้วแล้วแต่เราจะมีนางฟ้ากับเขาไหม เขามากันได้นางฟ้าลืมๆลืมๆเลยนะเรายังไม่มีตัวเลย ก็เดี๋ยวมาดูกัน มาลุ้นๆกันต่อ โอ้โห กระมังไซส์ใหญ่ โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย
Okay.
นี่นี่เอาแล้วเอา โอ้ไม่น่าทันนะดูตรงแล้ว โอ้ ตายแล้วตกแบบนี้ ครับ เนี่ยครับ ไอ้ส่วนตะกร้อที่ผมใช้วันนี้นะก็เป็น เบอร์ สองจุดห้า สองจุดห้า เซนกับ สามจุดห้า เซนนะ มีอยู่ประมาณเนี้ย สองจุดห้า สาม สามจุดห้า ผมใช้อยู่ประมาณสามไซส์นี้สำหรับคลองนะฮะ ก็ ขนาดใช้เล็กๆแล้วอะ ยังไม่มีปัญญาวัดปลาเลยอะ เห็นไหมล่ะเมื่อกี้ ใหญ่มากกระเด็ก คุ้มไหมเนี่ยกับกระดิ่งหนึ่งตัวเนี่ย <laughs> ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งแล้วนะ เรานั่งตกได้สักประมาณประมาณชั่วโมงครึ่งแล้ว น่าจะได้ โดยประมาณนะ ประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็สำหรับสามแต้มก็โอเคครับ แต่วันนี้ก็มีเวลาไม่เยอะนะ เพราะว่าผมคิดว่าผมคงจะกลับประมาณบ่ายสองอ่ะ เอ่อ เพราะว่าเดี๋ยวมีทำธุระต่อ อยากจะมาตกสักหน่อย อยากจะมาหานางฟ้ากับเขามั่ง ไม่รู้จะได้เปล่า นี่จะได้แต่พวกปลาเกล็ดขาวงั้นเลย ยังไม่เจอนางฟ้าเลยนะ แต่เมื่อกี้เห็นมีปลาดุกตัวไซส์ย่อมๆนะ ไม่ใหญ่ๆมาก เห็นขึ้นอยู่นะ นี่ลองลงหลิวไม่รู้จะได้เรื่องไหม ก็เดี๋ยวลองไปชมกันครับว่า สำหรับวันนี้ผมจะได้แต้มเพิ่มไหม กับเวลาที่เหลือนะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันไปลุ้นกัน มาแล้วมาแล้ว ถึงจะไม่ใหญ่ก็ถือก็ถือเป็นนางฟ้าของผมนะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นนางฟ้าตัวใหญ่นะ นี่แต่ได้แล้ว วันนี้ได้แล้วโคตรดีใจเลย แต่เมื่อกี้ถ่ายตอนวัดไม่ทันนะ ตกใจคันเกือบตกน้ำอ่ะโหกินแรงมาก สุดยอด อาจไม่ทันนะครับโหตกใจเลยโหตัวนิดเดียวเองกินแรงแรงปลานิลกินแรงมากอ่ะ โอ้แล้วแบบคันเกือบตกน้ำจริง ดีผมคว้าไว้ทัน เพราะว่าผมวางคันแบบที่วางคันเราก็ไม่ได้เอามาแล้วแถวนี้ก็หาไม้ปักคันไม่ได้เลย ยังดีนะที่อยากได้ตัว วันนี้ผมพูดได้แล้วว่า ผมรอดแห้ว ถึงตัวไม่เยอะแต่ก็รอด ก็ไม่ได้ถือว่ากินถี่นะฮะ แต่ก็ยังมีตัวกินอยู่ แต่น้ำน้ำดำนี่ไหลมาเรื่อยๆเลยอะมีไหลมาเรื่อยๆไหลแล้วก็หายเป็นช่วงๆไหลมาเรื่อยๆแล้วก็ยังดีนะที่ยังมียังมีตัว อย่างน้อยๆวันนี้สี่แต้มแล้ว รอดรอด โดยเฉพาะวันนี้ ถึงนางฟ้าผมจะตัวไม่ใหญ่ฮะ แต่ก็ได้แล้ว อย่างน้อยก็ได้แล้ว ไม่เป็นไร น้อยตัว แต่ก็มีตัวโอ้โห อันนี้ก็เอา เออหรือเปล่า กินสองคันพร้อมกัน ดีนะ ไอ้คันเล็กนี่เกือบตกน้ำอ่ะ ไม่ทันดูด้วยมัวแต่ไปดูไอ้คันข้างหลังนู่น แต่กลับกลายเป็นไอ้คันเล็กได้ตัวใหญ่นะ นางฟ้าตัวใหญ่เริ่มมาแล้ว สุดยอดเริ่มมาแล้ว ว้าย ก็คงต้องบอกว่าเสียดายจัดๆเลยสำหรับ นางฟ้า ไซส์สวยตัวเมื่อกี้สำหรับผม กล้องอาจจะจับไม่ทัน เพราะว่าผมอาจจะกดเบิ้ลๆไปก็เลยไม่ติด ผมบอกเลยแบบ มันเหลืออีกนิดเดียวแค่ลงกระชัง แต่ตอนเนี้ยเอาแล้ว เอาแล้ว ไม่รู้อ่ามีตัวมีตัว แต่เสียดายตัวเมื่อกี้นี่มันตะเพียนนะ ตะเพียนน้อยเลย เริ่มรู้แล้วว่ากินแบบไหนเป็นปลานิลเป็นตะเพียน ถ้ากินแบบนี้เป็นตะเพียน กิน ยาวๆอ่ะปลานิลเนี่ยกินกระชากล่วงน้ำเลยสองรอบแล้วอ่ะสองตัว แต่เสียดายตัวเมื่อกี้มาก เอาไม่เป็นไรครับ ดูตัวนี้ไปก่อน ถึงแม้จะเล็กแต่ก็เป็นแต้ม เออคันสีส้มนี่มีอาการ โอ้ยมีอาการสองคันเลย เอาเลย ตัวไหมไม่น่ามีนะฮะ ไอ้มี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 หรือเปล่าโอ้มีตัวเล็ก สงสัยจะมีแต่ไซส์นี้ บอกสงสัยจะมีแต่ไซส์นี้ดิ เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยเลยนะมันมันเล็กอะ ถามว่าก่อนหน้านี้ทำไมไม่ปล่อย ไอตัวนั้นแก้มฉีกไปแล้ว น่าจะไม่รอด มีตัวไหมเออมาอีกแล้ว อ่า ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะตัวนี้เก็บแล้วกันเนาะ ไอ้เมื่อกี้มันเล็กไปแต่ตัวนี้ดูใหญ่กว่า มาอีกตัวแล้ว ครับก็สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะฮะ เหยื่อที่ผมเอามาตกในวันนี้ก็เป็นนี่ครับ สองตัวนี้เลย ของน้าต้นลำลูกกานะฮะ ก็ลองไปหาดูเอานะหาซื้อเอาตอนนี้มีวางขายตามอ่าร้าน ขายอุปกรณ์ อุปกรณ์เบ็ดนะฮะก็ลองไปหาดูเอานะฮะ แล้วก็ตามเพจก็มี เพจของน้าต้นเนี่ยลองไป ลองไปติดต่อซื้อของซื้อแกดูนะ โอ้ โอ้ รอบแล้วเนี่ย ก็โอเคครับสำหรับหมายนี้ ปลาอาจจะกิน ไม่ได้ถี่มากแต่มัน แต่จริงอ่ะถ้าผมวัดติดอ่ะได้เยอะอยู่ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับกับเวลาที่เหลือ ก็สำหรับหมายนี้นะจริงๆแล้ว เอ่อมันมีขยะเยอะมากเลยแล้วก็เป็นขยะของน้าๆเนี่ยแหละ เพราะโดยส่วนมากนี่ ถุงเหยื่องั้นเลยนะที่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเลิกแล้วเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูว่ามี ก็มีพอสมควรนะขยะมีทั้งเก็บได้เก็บไม่ได้นะก็เดี๋ยวเราจะเก็บเท่าที่เราเก็บได้แล้วกัน ก็ อย่าดราม่าเรื่องอ่าโลกสวยนะคือจริงๆมันไม่ได้โลกสวยหรอกแต่ถ้าทุกคนเก็บอะ ผมว่า คงไม่มีใครอยากมานั่งหมายที่แบบมีขยะนะแล้วมีกลิ่นแบบเนี้ย และอีกอย่างหนึ่งอะพอเรามัน อย่างถุงมันปลิวลงไปอะก็เห็นเห็นกันอยู่นะเวลาตกขึ้นมาบางทีก็งัดถุงขึ้นมามั่งอะไรมั่ง มันเสียอารมณ์ไง คือ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคืออย่างน้อยๆอ่ะไม่เก็บของคนอื่นก็เก็บของเราดีกว่า มันดูดีกว่าดูดีกว่าปล่อยทิ้งไว้นะ แล้วคนอื่นเขาเอามานั่งว่ากันเองว่าเราก็มาว่ากันเองนั่นแหละไม่มีใครว่ากันหรอก ก็นักตกปลาด้วยกันเองเนี่ยแหละมาว่ากันเอง ก็ฝากหน่อยครับเรื่องความสะอาดครับเก็บของตัวเองกลับเก็บของตัวเองกลับอะดีที่สุด เดี๋ยวตอนเลิกเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ยังไงเบาหวิวเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ อ่อน ไม่มีคำบรรยายอ่อนๆ ตกปลาแบบนี้ไม่ได้ไม่แปลก สมควรให้เขาว่าแล้ว ว่าเราอ่อน มาแล้วนะ โอ้ยเงียบหายไปนานเลย กว่าจะมา ครับผมก็ณเวลานี้ก็ถึงช่วงเวลาสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะฮะผลประกอบการของเราก็ พอได้ครับ อาจจะไม่ได้หวือหวานะฮะ จริงๆวัดวืดวัดเสียเยอะมาก ผมนี่ ต้องบอกวัดวืดวัดเสียเยอะมากใช้คำว่าอ่อนมากเลยดีกว่า ก็ อย่างว่าครับ ก็ ประสบการณ์อาจจะยังไม่ถึง ก็สำหรับวันนี้ก็ เป็นอ่าตอนนี้อยู่ประมาณสามโมงกว่าแล้ว ช่วงเวลาประมาณสามโมงกว่าแล้วเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วเพราะผมมีธุระ ต้องไปทำธุระต่อนะครับ ก็ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะก็ฝากนะๆเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยฮะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยครับเพราะว่าเรามีคลิปใหม่ๆลงอยู่เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็รวมถึงคลิปเก่าๆด้วยฮะก็ลองไปย้อนดูเอานะฮะ ว่าผลงาน ของสายตกแบบโง่ๆช่องนี้มีอะไรบ้างก็ลองย้อนกลับไปดูกันครับ ครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับน้าๆด้วยฮะก็สำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วก็คงจะขอจากลาไปณเพียงเท่านี้นะฮะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ก่อนกลับบ้านนะก่อนกลับบ้าน <laughs> ยังมีติดมาอีกตัวโอ้ยหล่นไปแล้ว ไม่รู้หล่นน้ำอ่ะ เดี๋ยวลงไปเอาลงไปเอาน่าจะได้อยู่น่าจะ <laughs> ตัวตัวนี้ไม่เหมือนตัวนี้ไม่เหมือนปลานิลนะ ปลานิลหลุดไป <laughs> เมื่อกี้เอารถไปจอดไว้ที่อื่นเนี่ยเผอิญจอดหน้าโชคชัย ถ้านะนะเอารถใหญ่มาหน้าโชคชัยจอดไม่ได้นะวันที่เขามีเปิดการเรียนการสอนนะฮะ ผมไม่ทราบนะผมนึกว่าเขากั้นไว้ให้จอด <laughs> โอเคครับโอเคนะเดี๋ยวไปดูผลงานรวมกันครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานปลารวมของเรานะฮะในวันนี้ แต้มอาจจะไม่เยอะนะฮะ อย่างว่าแหละ วัดหลุดไปเยอะเลย ใช้คำว่าวัดหลุดไปเยอะเลยและแถมทำ โทฟี่ของวันหลุดไปอีกเสียดายมาก ลื่นลื่นลื่นลงยากนิดนึง ก็มาดูกันครับเนี่ยประมาณนี้แหละแต่วันนี้เราคงเอากลับนะฮะ ไม่เยอะประมาณ กี่ตัวล่ะเดี๋ยวดูเอานะเดี๋ยวค่อยนับ เนี่ยประมาณไม่ถึงสิบตัว แต่ก็พอได้ทำกับข้าวครับ ก็วันนี้ขอเอากลับนะครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเก็บขยะกันนะครับ เก็บเท่าที่เก็บได้นะ ก็ประมาณนี้ฮะตรงที่ผมอยู่แต่จริงๆมันตลอดแนวเลยนะ แต่ว่ายังมีน้าๆนั่งอยู่ก็เลยจะไม่ ไปละลาบละล้วงเขาขนาดนั้น ก็เราเก็บบริเวณของเราก่อนแล้วกันเนาะ